สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเนื้องอกมดลูกค่ะ เนื้องอกมดลูกนะคะ ในภาษาของหมอจะเรียกว่า myoma uteri ค่ะ หรือ leiomyoma ค่ะ เรามีโอกาสเจอเนื้องอกมดลูกได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จนกว่าเราจะหมดประจำเดือนนะคะ หรือบางคนก็เพิ่งไปตรวจภายในครั้งแรกก็อาจจะไปเจอตอนหมดประจำเดือนนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มะเร็งนะคะ คนจะเข้าใจผิดชอบเวลาเจอ อุ้ยฉันเจอเนื้องอกมดลูก ฉันเป็นมะเร็ง ฉันต้องไปผ่าตัดเดี๋ยวนี้ จริงๆไม่ใช่ค่ะ จะขอมาเล่าสั้นๆง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจค่ะ อย่างแรกค่ะ เนื้องอกมดลูกค่ะ มีอาการอะไรบ้าง กลุ่มแรกค่ะ ไม่มีอาการค่ะ ไม่มีอาการ บังเอิญไป check up ไปตรวจภายใน แล้วเจอ หรือบางทีคลำได้ก้อนแล้วเจอค่ะ กลุ่มนี้ก็ไม่มีอาการค่ะ ซึ่งเราจะเจอได้บ่อยค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ คือกลุ่มที่มีอาการค่ะ อาการมีอาการอะไรได้บ้าง เช่น เป็นคนที่มีประจำเดือนมาเยอะค่ะ เยอะกว่าคนอื่น บางคนคิดว่าตัวเองมีประจำเดือนน้อย เพื่อนมีประจำเดือนเยอะไปอิจฉา ไม่ต้องอิจฉาค่ะ ประจำเดือนเยอะต้องระวังว่ามันมีเนื้องอกหรือมันมีกล้ามเนื้อมดลูกที่มีการขยายตัวขึ้นค่ะ การมีประจำเดือนเยอะกว่าคนอื่น เช่นออกเป็นก้อนออกเป็นแพมเพิร์สกลุ่มนี้อาจจะมีเนื้องอกมดลูกซ่อนอยู่ในตัวได้ หรือกลุ่มที่มีประจำเดือนนานมากกว่าเจ็ดวันมานานกว่าปกติ กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เฝ้าระวังว่าอาจจะมีเนื้องอกมดลูกอยู่ในตัวเราค่ะ อาการต่อมาคือเรื่องของอาการที่มีลักษณะของการคลำได้ก้อน เกิดอาการจากการที่ก้อนเนี่ยไปกดทำให้คลำได้ หรือว่าทำให้อึดอัดแน่นท้อง ทำให้ไปกดกระเพาะปัสสาวะ หรือไปกดการอุจจาระทำให้มีลักษณะของปัสสาวะบ่อย หรือว่าไปกดทำให้ท้องผูกได้ ก็เป็นอาการของเนื้องอกมดลูกที่ไปกดได้ค่ะ การวินิจฉัยเนื้องอกมดลูกค่ะ หนึ่งค่ะ การตรวจภายในค่ะ สองค่ะ การทำอัลตราซาวด์ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการบังเอิญเจอ เช่นการไปทำ ซี ที สแกน ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เรื่องอื่น แล้วบังเอิญไปเจอเนื้องอกมดลูกค่ะ มีคำถามที่ว่าแล้วมันทำให้ไม่ท้องหรือเปล่า จริงๆไม่เกี่ยวค่ะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง เพราะว่าเนื้องอกมดลูกในตำแหน่งที่อยู่ในโพรงมดลูก หรือว่าเบียดเข้าไปในโพรงมดลูกค่ะ เนื้องอกกลุ่มนี้อาจจะมีผลกับการตั้งครรภ์ แต่เนื้องอกมดลูกส่วนใหญ่หรือในตำแหน่งอื่นๆไม่ได้มีผลค่ะกับการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะ การรักษาของเนื้องอกมดลูกมีตั้งแต่หนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ บังเอิญเจอก้อนไม่ใหญ่ไม่ได้มีอาการอย่างที่พูดไป ก็อาจจะใช้การตรวจติดตามซ้ำเป็นระยะระยะ หก เดือนปีหนึ่งก็แล้วแต่ความกังวลหรือขนาดของก้อนค่ะ สอง คือกลุ่มที่มีอาการค่ะ กลุ่มที่มีอาการเราก็ต้องให้ยา ยาก็มีตั้งแต่ยาที่เป็นเรื่องของลดบรรเทาอาการ เช่นการให้ยาแก้ปวด หรือการให้ยาลดปริมาณประจำเดือนเฉพาะช่วงที่มีประจำเดือนค่ะ กลุ่มต่อมาคือการให้ยาที่เป็นกลุ่มฮอร์โมนค่ะ เช่นยากินเรื่องของฮอร์โมนเพื่อลดปริมาณเลือด เพื่อให้มีประจำเดือนปกติ หรือการใส่ห่วงอนามัยที่เป็นห่วงฮอร์โมนเพื่อลดปริมาณประจำเดือน หรือการฉีดยาเพื่อกดไม่ให้มีประจำเดือน เพื่อให้ลดการมีเลือดออกผิดปกติของกลุ่มนี้ค่ะ ในส่วนของการผ่าตัดนะคะ ใช้ในกรณีที่การให้ยาต่างมีอาการ และก็การให้ยาต่างๆไม่ได้ผลค่ะ การผ่าตัดเนื้องอกมดลูกมีสองแบบค่ะ แบบแรกคือหนึ่งเรื่องของการตัดแต่ตัวเนื้องอกค่ะ กลุ่มนี้ก็สำหรับคนที่ยังอยากจะมีบุตรค่ะ แต่ว่ากลุ่มนี้ก็ต้องพึงระวังว่าอาจจะการมีการกลับมาเป็นซ้ำของก้อนได้ค่ะ เรื่องส่วนที่สองค่ะ คือเรื่องของการตัดมดลูกออกค่ะ ซึ่งในสมแนะนำในคนที่ไม่ต้องการจะมีบุตรแล้วค่ะ ซึ่งก็ข้อดีก็คือไม่มีการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ แต่รายละเอียดว่าจะผ่าตัดโดยการเปิดหน้าท้องหรือส่องกล้อง อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์เจ้าของไข้ค่ะ เพราะว่ามันการรักจะตัดสินใจแบบนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของเนื้องอกมดลูกอยู่ตรงไหนค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีเนื้องอกมดลูก สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ใช่มะเร็งนะคะ ขอย้ำเป็นรอบที่สองนะคะ แล้วก็หากเจอเนื้องอกมดลูกก็แนะนำให้ปรึกษาสูติแพทย์ค่ะ แล้วก็ตรวจวินิจฉัยค่ะ แล้วก็คุยรายละเอียดกันอีกทีนึงในเรื่องของแผนการรักษา ไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นจะต้องรักษาค่ะ ในคนที่ไม่มีอาการบังเอิญเจอก็เป็นกลุ่มที่สามารถตรวจติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ